ต่อไปจะเป็นการวิ่งระยะ 100 เมตรนะครับ หลังจากที่เราทดสอบวิ่ง 1,000 เมตร 50 เมตร แล้วก็ 100 เมตร เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้ครับ ลูกที่ 1 นะครับ น้องกิบลี่ ลูกที่ 2 น้องภูมิ ลูกที่ 3 น้องโม ลูกที่ 4 น้องเพชร ลูกที่ 5 น้องมูฮัมหมัด ลูกที่ 6 น้องแชมป์ ลูกที่ 7 น้องโดโด ลูกที่ 8 น้องตะวัน เข้าที่ ระวัง ไป นี่เราไม่ได้ซ้อม100 เมตรกันนานมากเลยเนี่ย วันนี้จัดซะหน่อย ต่อไปนะครับจะเป็นการวิ่งระยะ 100 เมตรนะครับ ในชุดที่ 2 ลูกที่ 1 น้องอินดี้ ลูกที่ 2 น้องฮาริส ลูกที่ 3 น้องบาส ลูกที่ 4 น้องณ ลูกที่ 5 น้องแพรวา ลูกที่ 6 น้องมูซานะครับ ครั้งนี้นุสเลาะวิ่งไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเจ็บแล้วนะครับ ก็เลยถอนตัวออกจากการแข่งขันครั้งนี้ไปครับ เข้าที่ ระวัง เริ่ม โอเคครับ เก่งมากครับ เร็วตรงนี้เร็วตรงนี้เร็ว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  โอเค น้องมูซาป.2 นะครับ เป็นไรฮาริส ดีใจอะไร เกือบไปแล้วใช่ไหม ไปนะครับจะเป็นการแข่งขันพิเศษนะครับ เนื่องจากว่ามีการท้ากันมากมายครับ มีเรื่องค้างคาใจกันอยู่ครับ ระหว่างเสื้อแดงกับเสื้อน้ำเงินนะครับ ค้างคาใจกันครับ
ไม่เยอะ
มีการค้างคาใจกันเกิดขึ้นนะครับ
ซาวิ่งเลยซาไม่ เอามือซาวิ่งก็เอาเรื่องมาต่อให้ มือซาวิ่ง130ไปนะ วันนี้เลย ชี้วันนี้เลยอยู่ลูกแหวนไปเข้าลูกซ้ำ
ต่อไปนะครับ จะเป็นการแข่งขันระหว่าง รถเครื่องกับรถ10 ล้อใช่ไหม
รถเครื่องกับรถสิบล้อ
รถเครื่องรถ10 ล้อนะครับ น้องฮาริสกับน้องมูซานะครับ เนื่องจากว่าคู่นี้มีความข้องใจกันครับ ในบรรดาพี่ๆครับ เอานะ
เครื่องใหญ่
3 2 1เอาใหม่ใหม่3 2 1เริ่ม เอาละครับ รถเครื่องรถ10 ล้อครับ รถเครื่องรถ10 ล้อครับเอาละครับอีก โอเค รถ10 ล้อชนะครับ <laughs> โอเคเอาจับมือกันจับมือกันจับมือกัน โอเคเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่เสาร์หน้าเจอกันใหม่